รู้ยังกระดาษความร้อน POS มี 2 ขนาด 58 มิลลิเมตรกับ 80 มิลลิเมตรม้วนกระดาษมันมีไซส์ด้วยนะ เล็กใหญ่ไม่เหมือนกัน ถ้าใช้ผิดคือใส่เข้าเครื่องไม่ได้แน่นอน มาดูกันดีกว่า ว่าแต่ละแบบเป็นยังไง จะได้ไม่เลือกผิดนะทุกคน แบบแรกขนาด 58 มิลลิเมตรม้วนเล็กหน้ากว้าง 2 นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลางม้วนจะอยู่ที่ 40 มิลลิเมตรจะเรียกว่า 57x40 ใช้กับเครื่อง mobile POS หรือเครื่องรับออเดอร์ เช่น sunmi V2 V2 Pro V2S V3 โดยปกติ 1 ลังจะมี 100 ม้วนใช้ได้ยาวๆเลย แบบที่ 2 ขนาด 80 มิลลิเมตรม้วนใหญ่หน้ากว้าง 3 นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลางม้วนจะอยู่ที่ 80 มิลลิเมตรจะเรียกว่า 80x80 ใช้กับเครื่อง POS ตั้งโต๊ะ หรือเครื่องพิมพ์ใบเสร็จทั่วไป เช่น sunmi D2S Plus เครื่องพิมพ์ Epson Nita Xprinter โดยปกติ 1 ลังจะมี 50 ม้วน ม้วนหนึ่งขนาดใหญ่ใช้ได้ยาวๆ ดูคลิปนี้จบ รับรองเลือกขนาดกระดาษถูกแน่นอน ใช้ถูกไม่มีพลาด ถ้าสนใจเคล็ดลับอื่นๆอีกกดติดตาม ESS ไว้ได้เลย